ทำกับแกล้มราคาถูก นั่นก็คือขลุกขลิกโครงไก่ อร่อยแซ่บได้ใจ ใครทำก็อร่อย เริ่มกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะโขลกเครื่องแกงก่อน ให้เราเตรียมครกมาครับ ใส่พริกแห้งเม็ดเล็กลงไป 25 เม็ด ความเผ็ดปรับได้นะครับ ตามชอบ ตามด้วยเกลือแกงครึ่งช้อนชา โขลกครับ แค่นี้ก็พอครับ แล้วใส่ตะไคร้ซอยลงไป 3 ต้น ตามด้วยข่าหั่นแว่น 1 แง่ง หอมแดง 8 หัว กระเทียมจีน 7 กลีบ ใบมะกรูดซอย 5 ใบ โขลกต่อครับ พอได้แบบนี้ก็พอครับ ให้เราใส่พริกแดงจินดาลงไป 10 เม็ด ใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามความชอบ โขลกหยาบๆก็พอครับ แค่นี้ก็พอ นี่ตั้งกระทะครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ แค่นี้พอไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พอน้ำมันร้อนใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ลงไป ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยครับ โอ้ย สุด พอกลิ่นหอมฉุนดีแล้วให้เราใส่โครงไก่หั่นชิ้นลงไป วันนี้จะใช้ 1 กิโลกรัมนะครับ โครงไก่มี 2 โครง สับเป็นชิ้นๆตามต้องการ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โครงไก่ก็มีเนื้อติดนะครับ เป็นเมนูที่คุ้มค่าเหมือนกัน พอโครงไก่ของเราตึงและมีสีขาวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราใส่น้ำล้างครกลงไป ใส่เยอะแบบนี้ได้เลยนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาแบบนี้ให้เราปรุงรสครับ น้ำปลาร้า 3 ช้อนโต๊ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นน้ำปลาแทน ตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครับ 2 ช้อนชา น้ำตาลทรายครับ 1 ช้อนชา สุดท้ายผงชูรส 1 ช้อนชา สำหรับผงชูรสนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คนอาจจะงงว่ามันขลุกขลิกยังไงเนี่ยน้ำท่วมเลย ก็แบบนี้แหละครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางนะครับ ปิดฝาไว้ครึ่งชั่วโมง ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เปิดฝาดูได้เลย โอ้ ไก่สุกน้ำงวดลงแล้วนะครับ พอเหลือน้ำแค่ขลุกขลิก ทีนี้ก็ใส่พริกแดงจินดาหั่นแฉลบลงไปครับ ปริมาณตามชอบ ใส่เพิ่มสีสันนะครับ ใบมะกรูดฉีก 4-5 ใบนะครับ ใบกะเพราครับ 1 กำมือ ใส่ลงไปเลย ใครมีใบยี่หร่าใช้ใบยี่หร่าได้นะครับ เพิ่มรสจัดเข้าไป คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อื้อหือ กลิ่นหอม นี่ครับ จะเหลือน้ำแค่ขลุกขลิก พอคนคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นโครงแบบนี้ครับ จะมีเนื้อมีหนังด้วยนะ ไม่ได้มีแต่กระดูก <laughs> ชิมครับ เป่าก่อนนะ อร่อยครับ รสชาติแซ่บมาก นัว นัวมากๆ เหมาะนะครับ เหมาะทั้งเป็น ได้ทั้งกับแกล้มและกับข้าวนะครับ อีกคำหนึ่ง ไป ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ ความเผ็ดปรับได้ตามชอบ